น้ำมันดิบทุบสยอง ดับเบิลยู ที ไอ ร่วง สองเปอร์เซ็นต์ กังวลขึ้นดอกและส่งออกน้ำมันรัสเซีย สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ สามสิบ มกราคม โดยปรับตัวลงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ท่ามกลางความกังวลที่ว่าธนาคารกลางชั้นนำของโลก ซึ่งรวมถึงธนาคารกลางสหรัฐ จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากรายงานที่ว่ารัสเซียยังสามารถส่งออกน้ำมันในปริมาณมาก แม้ถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก ประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ใช้มาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันนำเข้าจากรัสเซีย เพื่อตอบโต้กรณีที่รัสเซียรุกรานยูเครน แต่อย่างไรก็ดีสัญญาน้ำมันดิบปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัญญาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และสัญญาน้ำมันดิบเบรนลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีรายงานว่าปูตินได้สนทนากับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานแห่งซาอุดีอาระเบีย เพื่อร่วมมือกันรักษาเสถียรภาพของตลาดน้ำมันโลก